พูดถึงการร่วมงาน ในครั้งนี้ในฐานะพรีเซนเตอร์หน่อยค่ะ
ครับก็ดีใจมากๆครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆคือต้องบอกว่า PURICAS เป็นแบรนด์ที่ทุกคนคุ้นหูกันอยู่แล้วนะครับแล้วผมก็ใช้จริงตั้งแต่เด็กแล้วด้วยนะครับผมก็คือมีแผลอะไรเงี้ยเราก็จะนึกถึง PURICAS เป็นตัวแทนจริงๆรอยจาง
อืมพูดถึงว่าการดูแลตัวเองในในช่วงที่เราทำงานหนักๆหน่อย
ครับ
คือว่าเราผิวยังดูแบบเปล่งปลั่งอะไรอย่างนี้
ครับผมก็แน่นอนครับมีตัวช่วยอยู่นี่ PURICAS นั่นเองครับผมว่าเพราะว่าผมเป็นคนที่ทำกิจกรรมเยอะมากครับแน่นอนว่าเห็นหน้าใสแบบนี้แต่ว่าบางทีเนี่ยเราก็มีเหงื่อมีอะไรใช่ไหมครับบางทีเรามันก็เกิดทำให้เกิดสิวบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอเป็นสิวพอมันเริ่มยุบเนี่ยมันก็จะทิ้งรอยไว้อะไรเงี้ยเราก็มี PURICAS มาช่วยให้ลบรอย
อย่างวินที่สิวขึ้นตรงไหนประจำสิวเจ้าที่อะไรเงี้ยที่แบบขึ้นบ่อยเหลือเกิน
แล้วแต่เลยครับบางทีแต่ว่าผมจะไม่ได้ขึ้นเยอะบางทีก็มาแบบเม็ดหนึ่งสองเม็ดอะไรเงี้ยครับ
ก็คือดูแลตัวเองดี
ใช่ครับ
แล้วนอกจากนี้จะยังมีผลงานอะไรกับทาง PURICAS อีกไหม
ครับก็จะมีตัวเอ่อ ที วี ซี อีกตัวหนึ่งครับที่จะเป็นของมังกรดำนะครับเป็นรุ่นมังกรดำเป็น product รุ่นมังกรดำเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ปล่อยไปเนี่ยเป็นรุ่นมังกรแดงครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นตัวที่เป็น product มังกรดำ
จะได้ชมอะไรช่องทางไหนฝากแฟนๆได้เลย
ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับเห็นเห็นมีทั้งเพิ่งทางคุยกับทางแบรนด์เองว่าเขาจะยิงทางตัว spot ในที่ของคุณจอ เอ็ม บี เค ด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีในโทรทัศน์ด้วยครับ
อ่าก็ฝากติดตามกันเนาะ
ฝากติดตามด้วย
เออวิ่งค่ะเขาเรื่องนะคะ
วินครับถามถึงที่ล่าสุดที่ค่ายออกมาประกาศ
อยากเรื่องที่ค่ายออกมา
ครับ
เรื่องโดนคุกคามใช่ไหมฮะเออมันเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างไง
ครับ เอ่อก็คือวันนั้นเนี่ยคือผมไปทานข้าวครับผมเสร็จแล้วก็ ไปเข้าห้องน้ำในระหว่างที่เราก็ลุกไปเข้าห้องน้ำคนเดียวอะไรเงี้ยเพื่อนเราก็อยู่ที่โต๊ะอะไรครับแล้วก็มีมีคนที่อยู่ในห้องน้ำก็เหมือนรู้จักเราครับผมแล้วก็พยายามจะตามเรามาตอนที่เราจะเดินเข้าไปทำธุระของเราอะไรเงี้ยเขาจะยืนเดินตามมาหาเรา
อืม
ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวให้รอก่อนเดี๋ยวออกไปถ่ายรูปด้วยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเขาก็พยายามที่จะเข้ามาอีกอะไรเงี้ยจนจนจนเราก็ต้องแบบหันไปคอยเช็คตลอดว่าเฮ้ยเขาตามมาถึงใกล้ตัวเราไหมอะไรเงี้ยเราก็ทำธุระเสร็จแล้วเราก็เดินออกไปแต่ว่าในจังหวะที่เดินออกไปเนี่ยเหมือนผมถูกแบบเข้าเข้าสัมผัสตัวในในรูปแบบที่เราตกใจด้วยกันอะไรเงี้ยครับผมก็
มาชิดตัวเลยเหรอ
ประชิดตัวเลยใช่ครับเป็นรูปแบบที่ไม่เคยโดนเหมือนกันก็ตกใจตกใจมากโมเมนต์นั้นก็คือตอนนั้นยังอยู่ในห้องน้ำอยู่เลยอะไรเงี้ยยังไม่ทันจะไปล้างมือเลย
เออ ตกใจ เออ
ก็กำลังจะไปล้างมืออะไรครับผมก็ ก็เลยรู้สึกตกใจนิดนึงก็เลยต้องต้องแจ้งให้ทางค่ายทราบแล้วก็ปรึกษาหารือกันว่าจะทำยังไงดีให้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
แล้วแล้วนาทีนั้นเราได้ทำอะไร
เราได้พูดกับเขาหรืออะไรไหมอะ
เออได้แบบ
คือเราก็เราก็ตกใจมากเราก็เลยรีบล้างมือก่อนเพราะเรายังไม่ได้ล้างมือ
ใช่
เราก็เลยเราก็เลยรีบเอาตัวออกมาล้างมือก่อนแล้วก็รีบเดินออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันก็ใช้เวลายื้อกันสักพักหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าเพราะว่า
เออ
เพราะว่า
เขาประชิดตัวเรามากๆจริงๆครับ
ขอขออนุญาตถาม บอก
ใช่ครับประมาณนั้นเลย
แต่แต่คนนี้วินแบบคุ้นหน้าไหมฮะหรือว่าแบบเจอตามงานไหมหรือว่าไม่เจอเออ
ไม่คุ้นเลยครับไม่เคยไม่เคย
หรือเขาอะไรกับเราไหมคะใช้คำพูดอะไรที่เรารู้สึกว่าเขา
และอย่างตอนที่เขา
คุกคาม
คุกคาม
เหมือนเหมือนเขาไม่ได้ใช้คำพูดคุกคามครับแต่ว่าผมมองว่าเป็นการกระทำมากกว่า
เคลียร์
อืม
เพราะว่าเขายังไม่ทันพูดอะไรเหมือนเขาก็ช็อกอยู่ที่เราเจอเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยไหมวินที่เจออะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าหนักสุดน่าจะเป็นครั้งนี้ที่ที่เข้าถึง ตัวเราเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็คือมีเคยมีเจออะไรแปลกๆบ้างแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ออกมาพูดแต่ว่าครั้งนี้เรารู้สึกว่าเออเราต้องออกมาออกมาพูดแล้วเพราะไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับผมแล้วก็กับใครเลย
เออ
ณณตอนนั้นได้มีการพูดอะไรกันนะคะกับเขา
คิดว่าเป็นคนไทย
เขาเป็นคน
คนไทยไหม
ผมว่าไม่แน่ใจว่าใช่คนไทยหรือเปล่าไม่แน่ใจเลยครับเพราะว่าเขา จับความไม่ได้เหมือนกันที่เขาพูดเลย
อืม
ตอนเราออกมาแล้วเขายังตามมาอยู่
ไม่ตามแล้วครับใช่เราก็รีบรีบเดินออกมา
หลังจากเกิดเหตุการณ์เรารู้สึกไงบ้างกังวลใจไหมเวลาไปไหนมาไหนเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ย
เหมือนระแวงกันเลย
เออ
ระแวงนะผมว่าผมระแวงขึ้นนะคือเวลาปกติคือเวลาผมเข้าห้องน้ำเนี่ยผมก็จะคอย
เซฟอยู่แล้ว
มองซ้ายมองขวาอยู่แล้วว่าแบบมีใครอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าครั้งนี้เรามันเกินสิ่งที่เราแบบกังวลไปนิดนึงอะไรเงี้ยคือแบบไปคนเดียวด้วยไม่ได้ให้เพื่อนเดินมาด้วยอะไรเงี้ยครับก็ เออขอให้ไม่เกิดอีกเลยกันครับผม
เพราะเพราะว่าจริงๆแล้วมันเหมือนไม่ได้เกิดกับวินเคสแรกด้วยกรณีแบบนี้มีนักแสดงชายหลายๆคนที่โดนตามเหมือนกัน
ครับใช่ อืม ใช่ครับผมก็อยากจะ ให้ทุกทุกคนที่ทำงานกระทำแบบนี้หยุดการทำแบบนี้ดีกว่าไม่ว่าจะกับผมหรือกับใครก็ตามอะไรอย่างเงี้ยครับเราควรให้เกียรติซึ่งกันและกันและเคารพซึ่งกันและกัน
เอออย่างช่วงเวลา private เราก็ต้องการความเป็นส่วนตัวเนาะใช่ไหม
ครับใช่ครับใช่ครับ
แต่แต่ว่าคือจริงๆอ่ะถ้าเขาออกมาเองเขาเรียกว่ามาขอถ่ายรูปในภาวะปกติเรายินดีอยู่แล้วถูกไหม
ใช่คือปกติเรายินดีอยู่แล้วครับคือแฟนๆน่ารักก็คือปกติอยู่แล้วทุกคนน่ารักอยู่แล้วแต่ว่าก็จะมีบางเคสอย่างที่หลุดมาแบบนี้ที่แบบเกิดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าไม่เห็นด้วยแล้วก็
อืม
รู้สึกว่าเราควรให้เคารพซึ่งกันและกันแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับไม่ว่าเราจะเป็นใครก็ตาม
จะได้แบบสบายใจกันทั้งสองฝ่าย
กับกับกับทางค่ายเองเขามีบอกไหมคะว่าจะดำเนินการยังไงต่อไปกับเคสนี้
ครับก็มีโพสต์ประกาศเตือนก่อนรอบนี้แหละครับแล้วก็เดี๋ยวลองปรึกษากันว่าจะยังไงต่อตอนนี้ก็เจรจา
เออ อืม
ก็อาจจะเกิดกับ
แต่ว่า เรา
คนใจกฎหมายหรืออะไร
เราผิดเขาอะไรอย่างเงี้ย
กำลังคุยกันอยู่ครับกำลังคุยกัน
อ่า
หลังจากนี้เวลาไปเจอแฟนคลับอาจจะต้องมีมาตรการเข้มข้นขึ้นไหม
ก็ก็ไม่ได้เข้มข้นขนาดนั้นครับคือผมว่าแฟนๆส่วนใหญ่คือทุกคนน่ารักอยู่แล้วครับแล้วเขาก็ให้เกียรติผมแล้วก็เคารพในในพื้นที่ส่วนตัวผมบางคนเห็นอะไรเงี้ยก็คือถ่ายรูปเสร็จก็จบอะไรเงี้ยครับผมว่าจะก็มีอย่างบางเคสที่อย่างที่บอกไปที่เรียนไปก่อนหน้านี้ว่าจะมีหลุดมาอย่างนี้บ้างอะไรเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่าเออมันไม่ใช่แค่เราที่ไม่สมควรโดนแบบนี้แต่มันคือทุกคนเลยนะที่แบบไม่ไม่สมควรโดนอะไรแบบนี้
จริงๆเรื่องการประชิดตัวการทำอะไรแบบเนี้ยเรามี limit ให้ได้มากแค่ไหนคะแบบมากสุดเลยอะไรเงี้ย
เออผมว่าดูที่เหมาะสมดีกว่าครับที่ที่ถูกกาลเทศะด้วยดูอะไรที่มันไม่ได้ ลุ่มล่ามมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ไม่ได้ติดอะไรไม่ได้เป็นปัญหาอะไร
อันนี้ผู้หญิงผู้ชายนะพี่
ผู้ชาย
อ๋อผู้ชาย
ค่ะ
ผู้ชาย
ค่ะ
ผู้ชาย
นี่จะเปลี่ยนแบบเข้าห้องน้ำที่มีประตูเลยไหมไม่ไม่ไม่ยืนไม่ยืนแล้วไม่ยืนแล้วข้างนอกแล้ว
เออใช่ อาจจะมีคนที่ save แล้วแบบเข้ามาประตูปิด
ที่ประตูเลยไหม อ่า
เออ
อืมอาจจะอาจจะอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นแบบนั้นแล้วใช่ครับใช่
เออเออ
แต่ก็ระวังโดนมือถือนะ
อืม
เราแวงไปหมดเลยเนาะตอนนี้
ระแวงใช่
ครับผม
มีไออีกอีกเรื่องหนึ่งกับแบมแบมเอออ่ะหลายคนจับจับผิดว่า
ครับ ครับ ครับ
story มันที่เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเออ
คือแบมเป็นเพื่อนครับเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยมัธยมเลยครับแล้วก็คือผมมีเพื่อนผู้หญิงเยอะแล้วก็มีแบบเพื่อนๆชอบอยู่กับเพื่อนๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่ว่าในในของแบมนี่คือเป็นเพื่อนที่รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กเลยใช่ใช่ครับแล้วก็เรามีกิจกรรมอะไรที่เราชอบทำด้วยกันแบบตีกอล์ฟอะไรอย่างเงี้ยเราเล่นกีฬาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็เป็นเพื่อนสนิทคนหนึ่งครับ
ขึ้นเลย
พอเห็นข่าวแล้วได้คุยกันไหมคะ
คุยครับก็ยังขับกันอยู่เลย
เพราะว่าไงบ้างวิน
เออเราเขาเขา
ครับ
react ยังไงพอเห็นข่าวว่าอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เขาก็ขับครับคือคือคือเราสนิทกันมากครับคือเราสนิทกันตั้งแต่มัธยมอะพี่จนจนมาถึงตอนนี้อะไรเงี้ยเราก็เราก็รู้กันอยู่แล้วว่าคือเราแบบสนิทกันเป็นเพื่อนกันเลย
อืม แสดงว่าตอนลง story เราก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นข่าวด้วยซ้ำถูกไหม
ใช่ใช่ใช่แล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็ลงได้ปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ไปทำกิจกรรมมีตีกอล์ฟไปอะไรด้วย
เรียกว่ามันลงไปด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่ได้คิดว่ามันจะแบบเป็นประเด็นอะไร
ใช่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 
อืมพอเกิดเป็นข่าวอย่างนี้มันทำให้เรารู้สึกเกรงไหมเวลาที่พวกอาจจะไปไหนมาไหนด้วยกันอะไรเงี้ย
เออ
อืมผมว่าไม่อะครับคือเพราะเพราะว่าปกติเวลาไปด้วยกันก็คือมีเพื่อนคนอื่นด้วยแล้วคือเราก็ไปกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนอะไรแล้วก็จะมีแบบแก๊งประจำที่เราไปด้วยกันไปกินข้าวไปแบบหากิจกรรมทำด้วยกันอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
สนิทกันกี่ปีแล้วแต่มัธยมนานมาก
มัธยมเหรอครับก็นานอยู่นะครับน่าจะแบบมมสี่มห้ามหกอะไรอย่างเงี้ยจำไม่ได้แล้วแต่ว่านานหลายปีแล้ว
เออ เออ
จะมีโอกาสหวั่นไหวไหมอ่ะ
พัฒนา
อ่า
มีโอกาสพัฒนาไป
เอาแล้วมันจะหวั่นไหวมันโคตรไหวแล้วนะมันไม่ต้องรอมันเป็นแบบห้าหกปีขนาดนี้
ไม่ข้าม friend zone เนาะ
ไม่ครับ
เออ
เพื่อนครับเพื่อน
ให้วินยืนยันหน่อยว่าก็ยังโสดอยู่เนาะ
เออ
ครับผมครับผม โสดครับโสด
โอเค
โอเค
โอเคค่ะ